พยาบาลสาวเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เศรษฐีที่อยู่ในอาการโคม่าแต่เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอย่างกระทันหันบางอย่างก็ เสียงเครื่องมือแพทย์ดังแผ่วเบาอยู่ในอากาศที่มีกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อของห้อง 509 ณ โรงพยาบาลเอกชนเซนแคลร์กลิ่นยาฆ่าเชื้อที่ติดฝังตามผนังปะปนกับกลิ่นดอกไม้สดซึ่งมีคนนำมาเยี่ยมเมื่อครั้งก่อนแต่บัดนี้ไม่มีใครมาเยี่ยมอีกแล้วตรงกลางห้องเต็มไปด้วยสายระยงระยางที่คอยวัดทุกจังหวะการเต้นของหัวใจและทุกลมหายใจของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นเหมือนชีพจรของวงการธุรกิจชั้นนำแห่งนิวยอร์กอเล็กซานเดอร์แกรนบัดนี้นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเอมิลี่คาร์เตอร์สวมถุงมืออย่างระมัดระวังขณะเตรียมจะเปลี่ยนผ้าพันแผลให้กับอเล็กซานเอ ดอในวัย 24 ปีเอมิลี่เป็นพยาบาลได้เพียง 2 ปีแต่ความทุ่มเทและความกรุณาที่เธอมีให้ผู้ป่วยได้ทำให้เธอโดดเด่นเหนือเพื่อนร่วมงานเธอเข้าใกล้ผู้ป่วยทุกคนด้วยความเชื่อว่าต่อให้สถานการณ์จะไร้ความหวังเพียงใดการที่เธออยู่ตรงนั้นก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้กรณีของอเล็กซานเดอร์คือสิ่งที่หนักหนาที่สุดที่เธอเคยเจอเขาอยู่ในอาการโคม่ามาครึ่งปีจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่รุนแรงครอบครัวของเขาทั้งทรงอิทธิพลและเย็นชาไม่ได้ลังเลที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ได้รับการดูแลทางแพทย์ที่ดีที่สุดแต่ความเชื่อในโอก หาสอฟื้นตัวของเขาได้เหือดหายไปนานแล้ว สำหรับครอบครัวเขาเป็นแค่เปลือกของคนที่เคยรู้จักแต่สำหรับเอมิลี่เธอเชื่อว่ายังมีตัวตนของเขาอยู่ภายใต้ความเงียบงันนั้นขณะที่เธอทำความสะอาดบาดแผลเบาๆที่แขนของเขาและจัดผ้าปูที่นอนให้เรียบร้อยเธอเอ่ยพูดกับเขาเหมือนในทุกๆวันเป็นไงบ้างคะอเล็กเสียงเธอนุ่มนวลคุณคงไม่เชื่อแน่ๆว่าวันนี้ฉันเจออะไรมาเครื่องชงกาแฟพังอีกแล้วฉันว่าจักรวาลคงกำลังสมคบกันไม่ให้ฉันได้ดื่มคาเฟอีนเลยล่ะเธอหัวเราะคิกเล็กๆแม้รู้ดีว่าจะไม่มีเสียงตอบรับใดๆแต่ก็เสริมต่อว่า ไม่ต้องห่วงนะคะจะบ่นมากไปก็ไม่ได้หรอก เดี๋ยวคุณเบื่อฉันก่อนการพูดคุยกับเขากลายเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วมันช่วยเติมเต็มความเงียบงันในห้องทำให้ห้องนี้ไม่เหมือนสุสานที่รอคอยความสิ้นหวังแต่เป็นที่ที่ยังมีชีวิตบางส่วนคงเหลือเธอเล่าเรื่องราวในแต่ละวันความหงุดหงิดใจความสำเร็จเล็กๆหรือบางครั้งก็เล่าถึงความกลัวของเธอเอง เธอไม่แน่ใจว่าทำไมจึงรู้สึกผูกพันกับเขาแต่บางสิ่งในใบหน้าอันสงบของอเล็กซานเดอร์ทำให้เธอเชื่อว่าเขากำลังฟังอยู่ขณะเธอกำลังจะปรับระดับน้ำเกลือให้เรียบร้อย เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังขึ้นเป็นจังหวะถี่ๆในโถงทางเดินเสียงดังใกล้เข้ามาจนประตูถูกกระชากเปิดอย่างแรงจนผนังสะเทือนวิกตอเรียแกรนแม่ของอเล็กซานเดอร์ปรากฏตัวขึ้นเหมือนสายลมเย็นเยือกเธอเป็นผู้หญิงที่แผ่รัศมีแห่งความมั่งคั่งอยู่ในทุกอณูเสื้อผ้าดีไซเนอร์เรียบร้อยไร้ที่ติดทรงผมเกลาสมบูรณ์แบบแต่ดวงตาสีฟ้าน้ำแข็งของเธอไม่มีความอบอุ่นเลยเอมิลี่ตั้งท่าตรงขึ้นโดยอัตโนมัติพยายามซ่อนความประหลาดใจนี่กำลังทำอะไรวิกตอเรียถามด้วยเสียงเย็นชาแววดูแคลนสะท้อนในดวงตามองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจนกระทั่งหัก ยุดที่มือเอมิลี่ซึ่งวางอย่างอ่อนโยนบนแขนของอเล็กซานเดอร์เอมิลี่ปลดถุงมือออกอย่างสุขุมวางลงในถังขยะแล้วหันมาตอบฉันกำลังเปลี่ยนผ้าพันแผลให้คุณอเล็กค่ะคุณนายแกรนวิกตอเรียมุมปากขึ้นเป็นรอยเหยียดฉันไม่ได้ถามว่าเธอทำอะไรแต่ถามว่าทำไมเธอถึงเป็นคนทำฉันบอกโรงพยาบาลแล้วว่าต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ให้ลูกชายฉันไม่ได้ต้องการพยาบาลฝึกหัดราคาถูกกรามของเอมิลี่เกร็งแน่นแต่เธอยังรักษาน้ำเสียงให้สุภาพฉันเข้าใจความกังวลของคุณนะคะแต่ฉันถูกมอบหมาย ให้ดูแลมิสเตอร์แกรนเพราะฉันมีคุณสมบัติพอที่ น่าจะดูแลฉันปฏิบัติต่อผู้ป่วยทุกคนด้วยความใส่ใจไม่ว่าจะมีสถานะอย่างไรก็ตามวิกตอเรียขยับเข้ามาใกล้เสียงส้นสูงที่กระแทกพื้นดังอย่างกดดันเธออาจหลอกคนอื่นด้วยท่าทีอ่อนโยนข้างเตียงคนไข้ได้แต่ฉันมองออกหมดเธออยู่ที่นี่เพราะถูกและใช้สะดวกเป็นใครที่ไม่มีตัวตนและทิ้งได้ง่ายอย่ามาใส่ อารมณ์ส่วนตัวให้เกินหน้าที่ลูกชายฉันไม่ต้องการความเวทนาของเธอ เอมิลี่กำมือแน่นข้างลำตัวพยายามเรียกสติไม่ให้ตอบโต้เชิงอารมณ์เธอหายใจลึกสบตาเยียบเย็นของวิกตอเรียด้วยความหนักแน่นฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือลูกชายคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามและฉันจะดูแลเขาต่อไปด้วยความเคารพและศักดิ์ศรีที่เขาสมควรได้รับฉันจะไม่ทอดทิ้งเขาเพียงเพราะความง่ายชั่วขณะหนึ่งดวงตาวิกตอเรียเหมือนสั่นระริกกับคำพูดของเอมิลี่แต่เพียงครู่เดียวความเย็นชาก็กลับคืนเดี๋ยวก็รู้ว่าเธอจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เธอพึมพำก่อนหมุนตัวจากไปทิ้งความตึงเครียดไว้ในห้องประตูปิดลงความเงียบ เข้าครอบงำห้องอีกครั้งราวกับผ้าห่มผืนหนักเอมิลี่ถอนหายใจช้าๆหันกลับไปหาอเล็กซานเดอร์เธอจัดผ้าห่มให้เรียบร้อยมือลูบที่หน้าอกเขาอย่างแผ่วเบา ขอโทษด้วยนะคะสำหรับเรื่องเมื่อครู่เธอกระซิบเสียงอ่อนลงแม่ของคุณก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะเธอลากเก้าอี้มานั่งชิดเตียงวางแขนลงบนเข่าเสียงเครื่องวัดหัวใจยังดังเป็นจังหวะทำให้ห้องเงียบดูมีชีวิตชีวามากกว่าปกติฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะพูดยังไงเอมิลี่เอ่ยต่อเสียงเงียบแทบเป็นกระซิบฉันเชื่อว่าคุณยังสู้และฉันจะไม่ไปไหนนะอเล็กฉันสัญญาเธอนั่งอยู่ตรงนั้นได้ยินเพียงเสียงเต้นของหัวใจและเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของชายในเตียงแต่ในส่วนลึกของจิตใจอเล็กซานเดอร์บางอย่างเริ่มขยับเป็นการรับรู้เพียง เล็กน้อยที่ยังริบหรี่เอมิลี่ยังไม่รู้ว่าคำพูดของเธอไม่ใช่แค่คำพูดฝ่ายเดียวแต่มันคือสายใยที่ดึงอเล็กซานเดอร์ขึ้นมาจากความลึกกวักมือเรียกให้เขากลับคืนสู่โลกที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังและในไม่ช้าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงวันต่างงอในโรงพยาบาลเอกชนเซนแคลร์ผสานกันเป็นภาพสีหม่นราวกับระบายด้วยสีน้ำบนผ้าใบที่ยังชื้นมันดูนุ่มนวลซ้ำซากและคาดเดาได้สำหรับหลายๆคนห้อง509คือเพียงอีกห้องหนึ่งที่ความหวังค่อยๆเลือนหายไปตามชั่วโมงที่ผ่านแต่สำหรับเอมิลี่คาร์เตอร์ห้องนี้กลายเป็นศูนย์กลางของโลกเธอ จนกระทั่งวันอังคารหนึ่งที่ดูเงียบสงบเหมือนทั้งโลกหยุดหายใจบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างก็เกิดขึ้นเอมิลี่เปลี่ยนผ้าพันแผลของอเล็กซานเดอร์แกรนด้วยความระมัดระวังมือเธอคล่องแคล่วหลังทำมาหลายสัปดาห์เธอฮัมเพลงแผ่วเบา เพลงที่เธอเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจำเนื้อมาได้อย่างไร กลบความเงียบงันในห้องขณะที่เธอเอื้อมหยิบผ้ากอซเธอสัมผัสได้ถึงการกระตุกเล็กน้อยของบางอย่างใต้ปลายนิ้ว เธอหันขวับไปมองมือของเขาความไม่เชื่อก็ท่วมเข้ามาในความรู้สึกฉันตาฝาดหรือเปล่าเธอจ้องมือเขาหัวใจเต้นถี่คอยว่ามันจะขยับอีกไหมรออยู่ไม่กี่วินาทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอส่าย หน้าเบือนคิดว่าของหอเป็นภาพหลอนไปเองหรือเป็นการกระตุกของกล้ามเนื้อโดยอัตโนมัติแต่พอเธอยังทำงานต่อหัวใจกลับเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆสมองเธอคอยนึกถึงภาพนั้นซ้ำๆเย็นวันนั้นขณะเตรียมกลับบ้านภาพนิ้วมือของอเล็กซานเดอร์กระตุกยังตามหลอกหลอนเธออยู่เธอตัดสินใจฝืนตัวเองกลับไปที่ห้องเขาอีกครั้งยืนเฝ้ามองเขาเหมือนจะบังคับให้เขาขยับอ่ะ นี่ก็ครั้งไม่มีเลยเธอพึมพำแต่ก็ไม่อาจสลัดความรู้สึกในใจได้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปเช้าวันต่อมาเอมิลี่รวบรวมความกล้าเข้าไปหา ดร.แฮร์ริสแพทย์เจ้าของไข้ข้องอเล็กซานเดอร์เธอเคาะประตูห้องอย่างลังเล เข้ามา เสียงทุ้มดังออกมาเอมิลี่เปิดประตูมือประสานไว้แน่นขณะเดินเข้าไปดร.แฮร์ริสคะฉันคิดว่าฉันสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆกับมิสเตอร์แกรนเมื่อวานนี้ค่ะ ดร.แฮร์ริสมองมาจากแว่นพร้อมเลิกคิ้วแปลกยังไงนิ้วเขาขัดมันกระตุกสองครั้งเอมิลี่ตอบดวงตาเป็นประกายคุณหมอถอนหายใจพิงเก้าอี้เอมิลี่เราเคยเจออาการกระตุกของกล้ามเนื้อในผู้ป่วยโคม่ามาเยอะแล้วนะมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้หมายความถึงการทำงานรับรู้ของสมองแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกระตุกเองทั่วไปค่ะเธอยืนกรานแม้จะพยายามสุภาพมันฉันรู้ว่าฉันฟังดูโลกสวยนะคะ ด็อกเตอร์ แฮร์ริสส่งยิ้มเห็นใจให้ฉันเข้าใจในความทุ่มเทของเธอนะเอมิลี่แต่อย่าผูกพันทางใจมากเกินไปบางครั้งคนไข้เขาก็ไม่กลับมาเลยจริงๆเอมิลี่เม้มปากพยักหน้าแต่พอออกจากห้องหมอเธอก็ตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยผ่านมันไป จากวันนั้นเธอใส่ใจในตัวอเล็กซานเดอร์มากขึ้นอีกเธอใช้เวลาเกือบทั้งหมด นั่งอยู่ข้างเตียงช่วยขยับแขนขาให้เขาบ้างบิดนวดเล็กน้อยและคุยกับเขาเหมือนเขาตื่นเต็มตาอรุณสวัสดิ์ค่ะอเล็ก เธอจะกระซิบพลางเปิดผ้าม่านให้แสงแดดส่องเข้ามาวันนี้ข้างนอกสวยมากเลยนะคะฉันว่าคุณต้องชอบแน่ๆเธอเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันเรื่องเพื่อนบ้านที่ชอบเปิดเพลงดังตีสามเรื่องคนไข้ชราอีกคนที่เรียกเธอว่าสัญชายและเล่าว่าเธอคิดถึงพ่อมากแค่ไหนหลังพ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็กเธอพูดถึงโรคของแม่ค่ารักษาที่ไม่มีวันหมดและความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องฝืนแบกระบอซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ตอบสนองเธอก็รู้สึกว่าอเล็กซานเดอร์กำลังฟังอยู่คืนหนึ่งมีพายุฝนกระหน่ำเมืองเสียงฝนสาดกระแทกหน้าต่างโรงพยาบาลเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วผนังเอมิลี่หมดเวรไปนานแล้วแต่กลับไม่อาจทิ้งอเล็กซานเดอร์ไปไหนดอเธอลากเก้าอี้มานั่งข้างเตียงมือจับถ้วยกาแฟที่ไม่อุ่นแล้วแสงเดียวในห้องมาจากไฟสีเขียวตรงเครื่องวัดหัวใจส่องแสงริบหรี่นอกผนังคุณรู้ไหมฉันเคยชอบฝนฟ้าคะนองนะคะเธอพูดเสียงเบาแทบกระซิบตอนเด็กๆพ่อจะให้ฉันนั่งข้างหน้าต่างด้วยกันแล้วเรานับวินาทีระหว่างฟ้าแลบกับฟ้าร้องเธอหยุดมองใบหน้าอันเงียบสงบของอเล็กซานเดอร์แต่หลังพ่อเสียฉันกลับรู้สึกว่าฝนฟ้าคะนองมันโดดเดี่ยวพิกลคำพูดเธอล่องลอยไปพร้อมกับเสียงฟ้าร้องเอมิลี่วางถ้วยกาแฟลงค่อยๆเอื้อมมือไปจับมืออเล็กซานเดอร์บีบมันไว้อย่างแผ่วเบา ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังอาจเพราะคุณเป็นคนเดียวที่ไม่โกหกว่าทุกอย่างจะดีทั้งที่มันอาจไม่หรือบางทีฉันก็แค่อยากให้มีใครสักคนที่ยังสู้ไปด้วยกันกับฉัน น้ำตาหยดหนึ่งหล่นลงบนหลังมือเขาเธอรีบเช็ดออกทันทีรู้สึกกระดากอายแม้ว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกตัว แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นแรงบีบมืออ่อนๆจากมือของเขาเอมิลี่สะดุ้งหัวใจแทบหยุดเต้นเธอแข็งค้างมองมือที่กุมกันอยู่ด้วยความตกใจอเล็กเธอกระซิบพลางเสียงสั่นเมื่อกี้คุณ เธอนิ่งรอใจเต้นโครมครามแต่มันก็เหมือนเป็นเพียงเสี้ยววินาทีมือเขากลับมานิ่งสนิทเหมือนเดิม เธอกระพริบตาปัดน้ำตาไม่แน่ใจว่านี่คือภาพหลอนหรือไม่แต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่ามันคือจริงบางอย่างในตัวอเล็กซานเดอร์แกรนกำลังตื่นขึ้น หลังจากนั้นหลายวันเอมิลี่ทุ่มเทดูแลเขามากยิ่งขึ้นเธอเชื่ออย่างไม่ลังเลแม้เพื่อนร่วมงานจะมองว่าน่าแปลกทุกครั้งที่เธอพูดคุยเล่าเรื่องราวหรือจับมือเขาเธอไม่รู้เลยว่ามันได้ดึงเขาให้กลับมาใกล้ความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆและถึงแม้เขาจะยังพูดหรือขยับไม่ได้อเล็กซานเดอร์ก็กำลังฟังอยู่ ในความลึกของสติที่ยังไม่ตื่นนั้นเสียงของเธอคือหมุดยึดที่เขาก่อไว้สิ่งที่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในเสียงและมือของเธอคือเครื่องมือที่ช่วยฉุดเขาขึ้นมาจากความมืดและในไม่ช้าคนทั้งโลกก็จะได้เห็นปาฏิหาริย์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเช้าวันใหม่แสงอาทิตย์ส่องผ่านบานเกล็ดในห้อง 509 เป็นลำสีทองอ่อนๆตัดกับสีขาวสะอาดตาของผ้าปูเตียงเอมิลี่คาร์เตอร์เปิดประตูเข้ามาด้วยท่าทีอ่อนโยนเหมือนทุกครั้งมือหนึ่ง ถือกาแฟอีกมือถือคลิปบอร์ดมันดูเหมือนเช้าวันปกติที่ไม่มีอะไรต่างไปแต่ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปในห้องเธอสัมผัส สอได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปเสียงเครื่องมือแพทย์ยังคงดังแผ่วๆอย่างคุ้นเคย แต่มีบรรยากาศบางอย่างที่แตกต่างออกไปสายตาเธอจับจ้องไปที่อเล็กซานเดอร์แกรนคิดว่าจะเห็นภาพเดิมๆที่เขายังคงหลับไหลไม่ไหวติงแต่แล้วลมหายใจของเธอก็สะดุดดวงตาของอเล็กซานเดอร์ลืมขึ้นชัดเจนสว่างและแสดงถึงการรับรู้พวกมันจับจ้องไปที่เธอด้วยความเข้มข้นที่ทำให้เธอหัวใจเต้นแรงจนแทบล้มเธอยืนนิ่งเหมือนถูกสาปไม่แน่ใจว่าเป็นแค่ภาพลวงตาจากความเหนื่อยหรือไม่แต่ยิ่งเธอจ้องดูก็ยิ่งแน่ใจอเล็ก เธอพึมพำเสียงสั่นแทบไม่ได้หยอก นินเพราะเสียงเครื่องวัดหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะชัดเจนไม่แพ้กันดวงตาเขาไม่หลบไปไหนดวงตาสีฟ้าที่เคยไร้ชีวิตชีวาบัดนี้ดูใสมีประกายแห่งการยอมรับรู้ถ้วยกาแฟร่วงจากมือเธอตกกระแทกพื้นแตกกระจายแต่เธอไม่แม้แต่จะขยับเธอยืนนิ่งหัวใจเต้นโครมครามทั้งไม่เชื่อสายตาและโล่งงอกในเวลาเดียวกันเธอรีบพุ่งตัวไปข้างเตียงมือสั่นลนลานกดปุ่มเรียกทีมแพทย์ฉุกเฉินแต่สายตายังไม่ละจากเขาอเล็กได้ยินฉันไหมคะเธอกระซิบเอื้อมมือไปปัดปล่อยผมที่หน้าผากเขาเบาๆริมฝีปากเขาขยับเหมือนอยากเปล่งคำพูด แต่ร่างกายยังไม่พร้อมทว่าดวงตาเขาบอกแทนทุกอย่างน้ำตาเอ่อขึ้นมาที่ตาของเอมิลี่ขณะเธอกุมมือเขาไว้รู้สึกได้ถึงแรงบีบเล็กน้อยจากปลายนิ้วเขาแม้จะแผ่วเบาแต่มันมีอยู่จริงคุณกลับมาแล้วเธอแผ่วเสียงคุณกลับมาจริงๆไม่นานนักทีมแพทย์และพยาบาลกรูกันเข้ามาในห้องสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงและความเป็นมืออาชีพ ในคราเดียวดร.แฮร์ริสที่เคยบอกให้เธออย่าหวังอะไรมาก็ยืนอึ้งเมื่อเห็นสายตาของอเล็กซานเดอร์ที่คอยตามเคลื่อนไหวตามเอมิลี่อย่างไม่ละไปไหนเหมือนเธอเป็นสายใยเดียวในโลกแปลกหน้านี้แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของเจ้าหน้าที่ในห้องการจ้องมองของอเล็กซานเดอร์ไม่เคยละจากเอมิลี่หลายวันผ่านไปการฟื้นตัวของอเล็กซานเดอร์รวดเร็วเหมือนปาฏิหาริย์แม้ว่าคำพูดจะยังช้าแต่จิตใจเขาคมชัดและความมุ่งมั่นที่จะก้าวผ่านกายภาพบำบัดทุกขั้นตอนนั้นแรงกล้าจนทีมแพทย์และกายภาพบำบัดต่างพากันแปลกใจแต่ไม่ใช่หมอหรือผู้เชี่ยวชาญที่เขาอยากพบเมื่อจบการทำกายภาพมันคือเอมิลี่ทุกครั้งที่เธอเข้ามาในห้องแววตาเขาจะเป็นประกายอบอุ่นเขาจะขยับนิ้วเบาๆเหมือนอยากจะตอบรับเสียงเธอแม้ยังพูดไม่ได้และเมื่อเขาพูดได้อีกครั้งคำแรกที่เขาเอ่ยไม่ใช่ให้ครอบครัวหรือหมอแต่เป็นกับเธอ ในค่ำคืนหนึ่ง หลังเวลาเยี่ยมได้หมดลงนานแล้ว เอมิลี่พบว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องกับอเล็กซานเดร์กันตามลำพังเสียงเดียว ที่ได้ยินคือเสียงเครื่องจักรทางการแพทย์และเสียงฝีเท้าเบาๆจากระยะไกลเธอนั่งข้างเตียงมือลูบหลังมือเขาอย่างงอเลื่อนลอยขณะที่เล่าเหตุการณ์ประจำวัน ฉันจะบ้าตาย ให้ได้ถ้าเครื่องชงกาแฟเจ๊งอีกครั้งคราวนี้จะทนไม่ไหวแล้ว เธอหัวเราะน้อยๆหันมองเขาอย่างเอ็นดู โรงพยาบาลน่าจะลงทุนกับสิ่งของพื้นฐานแบบนี้ได้ดีหน่อยนะคะ อเล็กซานเดอร์ยิ้มบางๆริมฝีปากขยับแผ่วเบาเสียงเขาแหบพร่าแต่ยังอบอุ่น ผมได้ยิน ทุกอย่าง ลมหายใจเอมิลี่ติดขัดเธอหันขวับไปหาเขาหัวใจเต้นแรง ว่าไงนะคะ ดวงตาเขาสบตาเธอมั่นคง ทุกคำทุกเรื่องราว น้ำตาคลอที่ตาของเอมิลี่ความรู้สึกของเขากระแทกทุกข้อกังขาที่เธอเคยมีคุณทำให้ผมมีชีวิต เขาพูดต่อน้ำเสียงสั่นด้วยอารมณ์ คุณช่วยผมไว้ หัวใจเอมิลี่สั่นไหวเต็มไปด้วยความโล่งใจความไม่อยากจะเชื่อ และความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งเธอบีบมือเขาเบาๆพยายามกั้นน้ำตาฉันแค่ แค่ทำหน้าที่พยาบาลค่ะ แต่อเล็กซานเดอร์ส่ายหน้าดวงตาสีฟ้าดูหม่นลงเล็กน้อยแรงบีบที่มือเธอเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่นั้น ต่อมาอีกหลายสัปดาห์สายสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาลึกซึ้งขึ้น เกินกว่าที่ใครคาดคิดอเล็กซานเดอร์เล่าเรื่องชีวิตก่อนอุบัติเหตุ ให้เธอฟังความกลัวต่ออนาคต และความโดดเดี่ยว ท่ามกลางความมั่งคั่งเอมิลีเองก็เล่าให้เขาฟังถึงปมในใจการสูญเสียพ่อการป่วยของแม่ และความกดดันจากค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่ไม่มีสิ้นสุด ในตัวอเล็กซานเดอร์เธอไม่พบเพียงคนไข้อีกแล้วแต่ พบใครสักคนที่เข้าใจเธอเป็นทั้งเพื่อน เป็นที่รับฟังและความใกล้ชิดนี้ก่อให้เกิดความรู้สึกที่เกินกว่าคำว่า มิตรภาพ ทุกครั้งที่ตาประสานกันหรือมือแตะโดนกันมันมีประกายไฟบางอย่างที่เธอไม่อาจปฏิเสธ อเล็กซานเดอร์ก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ำหนึ่งขณะที่แสงอาทิตย์อัสดงขับสีทองอ่อนนอผ่านหน้าต่างห้องอเล็กซานเดอร์ก็เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบที่แฝงด้วยความอึดอัดระหว่างพวกเขา เอมิลี่เขาเรียกเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่นกว่าเดิม ผมจะมีเรื่องอยากบอกคุณ หัวใจเธอเต้นแรงว่าไงคะ เขาเอื้อมมือมาสัมผัสปลายผมของเธอเบาๆแค่สัมผัสเล็กน้อยก็ทำให้เธอขนลุกซู่ คุณไม่ได้แค่ช่วยชีวิตผมนะ เขาพูดต่อดวงตาจับจ้องเธอไม่ละ คุณดึงผมกลับมาตอนที่ผมเกือบจะปล่อยมือและทิ้งโลกนี้ไปแล้ว หัวใจเธอกระตุกแรงอเล็ก ฉัน เธอไม่รู้จะพูดอะไรเขายังคงพูดต่อเสียงเบาดังกระซิบตอนนี้ ผมจินตนาการไม่ออกว่าถ้าไม่มีคุณแล้ว ชีวิตผมจะเป็นยังไง น้ำตาเอ่อคลอที่ตาเธอแต่เธอส่ายหน้าพูดเสียงสั่น ฉันไม่รู้จะตอบว่ายังไง บอกผมสิว่าคุณก็รู้สึกเหมือนกัน เขากระซิบสายตาวิงวอน เพราะผมแน่ใจว่าคุณก็รู้สึกนัก เธอหลับตาพยายามต้านความรู้สึกถาโถมที่อยู่ในใจแต่ก็ไร้ผลเมื่อเธอเปิดตาขึ้น เธอเห็นความจริงสะท้อนในดวงตาเขาเช่นเดียวกับที่ดังก้องในหัวใจเธอฉัน รู้สึกเหมือนกัน เธอเอ่ยเสียงสั่นพูดไอ ปากพร้อมน้ำตาที่เอ่อจนแทบไหลใช่ฉัน ก็รู้สึกเช่นนั้น ในวินาทีนั้น ท่ามกลางเสียงเครื่องวัดชีพ และแสงสุดท้ายของวันพวกเขาก็ตระหนักว่าชีวิตจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นสูงดีเหนือโรงพยาบาลเซนแคลร์พายุอีกลูกก็เข้ามาไม่ใช่พายุฝนแต่เป็นพายุจากโถงทางเดินหินอ่อนที่พุ่งสู่ห้อง 509 วิกตอเรียแกรนด์ในชุดสูทเรียบกริบสวยงามแต่แฝงอากัปกิริยาเยือกเย็นก้าวเข้ามาในห้องลูกชายโดยไม่บอกล่วงหน้าเสียงส้นสูงกระทบพื้นเหมือนเสียงปืนดวงตาที่มีสีฟ้าเหมือนอเล็กซานเดอร์จับจ้องไปยังชายบนเตียงที่กำลังเอนหลังพิงหมอนด้วยท่าทางผ่อนคลายและหัวเราะเบาๆกับบางสิ่งที่เอมิลี่พูดมันไม่ใช่แค่ภาพความสนิทสนมอันใกล้ชิด มือของเอมิลี่แตะเบาๆบนแขนอเล็กซานเดอร์หรือแววตาเปี่ยมสุขของเขาที่ไม่เคยมีให้เห็นเมื่ออยู่ต่อหน้าแม่แต่มันคืออะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นบางอย่างที่วิกตอเรียมองออกแต่ไม่ยอมรับเสียงเธอเฉือนผ่านบรรยากาศอบอุ่นเหมือนคมมีดอ้อเธอเหยียดยิ้มผสานมือไว้ตรงอกเห็นที่ข่าวลือก็ไม่ผิดสินะเอมิลี่สะดุ้งหัวใจเต้นโครมครามขณะหันกลับมาเจอวิกตอเรียแววสบายของอเล็กซานเดอร์เลือนหายเหลือแต่ความเครียดปะปนกันแม่อเล็กซานเดอร์พูดด้วยน้ำเสียงเรียบขรึมแต่ฟังแล้วรู้ว่ามีคำเตือนอยู่ในทีมาทำอะไรที่นี่ครับ วิกตอเรียไม่ละสายตาจากเอมิลี่ฉันต่างหากควรถามว่าหล่อนกำลังทำอะไรอยู่เธอก้าวเข้าไปอีกก้าวสายตาเยียบเย็นบอกฉันหน่อยสิมิสคาร์เตอร์ใช้เวลานานเท่าไหร่กันกว่าจะตระหนักได้ว่าหล่อนจะฉวยโอกาสตอนลูกชายฉันกำลังอ่อนแอใบหน้าเอมิลี่แดงซ่านทั้งตกใจและโกรธคุณนายแกรนค่ะฉันไม่เคยคิดจะแต่เสียงวิกตอเรียสูงขึ้นกลบอย่ามาโกหกฉันหล่อนคิดว่าฉันดูไม่ออกหรือยังไงหล่อนอาศัยความอ่อนแอของเขาแล้วตอนนี้ก็แสร้งทำเป็นนางฟ้าที่ช่วยชีวิตหวังจะคว้าเงินจากพินัยกรรมลูกชายฉันเอมิลี่รู้สึกเจ็บจนชาราวกับ โดนกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมเธออ้าปากจะเถียงแต่กลับพูดไม่ออกอากาศในห้องดูเหมือนเบาบางจนหายใจลำบากอเล็กซานเดอร์เห็นสีหน้าทนทุกข์ของเอมิลี่แล้วควบคุมสติไม่อยู่พอแล้วแม่ เสียงเขาดังกังวานแปลกใหม่แข็งแรงกว่าที่เคยพยาบาลคนนี้ ช่วยชีวิตผมเธอแคร์ผมจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเงินด้วยซ้ำแม่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจแต่ดวงตาของวิกตอเรียเป็นประกายด้วยความเย็นชาแน่นอนว่าหล่อนคงแคร์ทำไมจะไม่ล่ะในเมื่อเธอได้ชื่อว่าเป็นอเล็กซานเดอร์แกรนด์คนที่มอบชีวิตหรูหราให้ได้ทุกอย่างคำพูดเหล่านั้นดังก้องในห้องเอมิลี่รู้สึกราวกับถูกเปลึงเปล่าไม่มีเกราะใดๆอีกต่อไปหัวใจเธอเต้นรัวด้วยความเจ็บปวดไม่ใช่ความรักเธอก้าวถอยหลังน้ำเสียงแผ่วเครือนี่ใช่สิ่งที่คุณคิดไหมคะอเล็กซานเดอร์หันขวับสีหน้าดูเจ็บปวดไม่ใช่นะเอมิลี่คุณก็รู้ว่าผมไม่ได้คิดเธอส่ายหน้าทั้งน้ำตาฉันไม่รู้เลย หรือแท้จริงฉันเป็นแค่โครงการการกุศลของคุณเพราะคุณรู้สึกติดหนี้บุญคุณฉันใบหน้าอเล็กซานเดอร์ซีลงราวกับโดนตบด้วยคำพูดนั้นเอมิลี่ไม่ใช่แบบนั้นเธอสบตาเขาน้ำตาคลอฉัน ต้องไปแล้วเอมิลี่หันเดินออกไม่ฟังเสียงเขาที่ร้องเรียกอย่างทรมานข้างหลังเหตุการณ์วันนั้นโลกของอเล็กซานเดอร์เหมือนกลวงเปล่าเขาพยายามติดต่อเอมิลี่โทรศัพท์ส่งข้อความถามจากเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลแต่ไม่มีใครให้คำตอบได้ราวกับเธอหายไปจากชีวิตเขาโดยสิ้นเชิงเหลือแค่ความว่างเปล่าที่กัดกินใจไม่มีเอมิลี่วันคืนในโรงพยาบาลจึงเต็มไปด้วยความอ้างว้างการฟื้นฟูของเขาดูจะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนักกายภาพบำบัดเองยังแปลกใจเขาเพียงยิ้มเจื่อนแล้วบอกว่าผมโอเค ทั้งที่ความจริงหัวใจเขาบอบช้ำเกินเยียวยา พอตกดึกเมื่อทุกอย่างเงียบสนิทความอ้างว้างจู่โจมเขามากยิ่งขึ้น เขาหลับตาและได้ยินเสียงเธอเสียงเล่าชีวิตความกังวลความฝันเสียงหัวเราะเสียงเธอเรียกเขาว่าอเล็ก ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเขาโหยหาความอบอุ่นนั้นเสียดายที่สูญเสียมันไป ในขณะเดียวกันเอมิลี่พยายามอยู่กับความซ้ำซากใช้ชีวิตเปลี่ยนกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลอื่น แต่ไม่มีสิ่งใดแทนที่ความทรงจำของอเล็กซานเดอร์ได้เธอเฝ้าถามตัวเองไม่หยุดว่าเขารักเธอจริงไหมหรือแค่รู้สึกขอบคุณกันแน่เธอหนีออกมาก็เพราะกลัวคำตอบแต่ยิ่งนานวันเธอยิ่งเจ็บกับการจากมานี้เพราะเธอรักเขาและไม่แน่ใจเลยว่าตัดสินใจถูกไหมที่ปล่อยเขาไปหลายสัปดาห์ผ่านไปอเล็กซานเดอร์ทนความทรมานนี้ไม่ไหวอีกแล้วเขาตัดสินใจใช้วิธีการของตัวเอง โดยความช่วยเหลือจากผู้ช่วยเขาจัดงานแถลงข่าวไม่ได้เรียกสื่อมาเพื่อโปรโมทธุรกิจหรือเล่าเรื่องการฟื้นตัวแต่เรียกมาเพื่อเธอเขายืนอยู่หน้ากล้องอารมณ์ปั่นป่วนมือสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นผมมายืนอยู่ตรงนี้วันนี้เขากล่าวเสียงนิ่งแม้ภายในจะสั่นไม่ใช่เพื่อพูดถึงการฟื้นตัวหรือกิจการของผมแต่เพื่อพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตผมไว้ห้องเงียบกริบเธอชื่อเอมิลี่คาร์เตอร์เธอเป็นพยาบาลของผมตอนที่ผมอาการสาหัสแต่ที่จริงแล้วเธอเป็นยิ่งกว่านั้นเธอเป็นหลักยึดของผมเป็นความ หวังและเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้เขาหยุดดวงตาร้อนผ่าวเอมิลี่ ถ้าเธอกำลังดูอยู่ผมอยากให้เธอรู้ว่าสิ่งที่เราเคยมีด้วยกันไม่ได้เกิดเพราะความบังเอิญหรือเพราะผมป่วยมัน จริงผมรักคุณ และผมใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้เลยถ้าขาดคุณอีกฟากหนึ่งในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอเอมิลี่หยุดนิ่งต่อหน้าทีวีเก่าๆน้ำตาไหลอาบแก้มคำสารภาพของเขาแทงทะลุถึงใจเธอรู้ในวินาทีนั้นว่าเธอยังรักเขาเธอโง่ที่ปล่อยให้ความกลัวมาบังตาโดยไม่รอช้าเธอคว้าเสื้อโค้ทแล้วรีบพุ่งออกไปจากห้องหัวใจเต้นแรงด้วยความหวังและความกล้าเพราะความรักบางอย่างมันยิ่งใหญ่จนไม่อาจทิ้งไปและเธอจะไม่ยอมเสียเขาเป็นครั้งที่สองแสงไฟสว่างจ้าในห้องแถลงข่าวส่องไปที่อเล็กซานเดอร์แกรนแต่เขาแทบไม่สนใจยืนอยู่หลังโพเดียมในชุดสูทเหมือนนัก ธุรกิจทรงอิทธิพลแต่วันนี้เขาไม่ใช่เศรษฐีทรงพลังที่คนทั้งเมืองรู้จักเขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่กำลังจะสลัดทิ้งความเย่อหยิ่งทุกอย่างออกช่างงอภาพกดชัตเตอร์เสียงปากกาเขียนลงบนกระดาษดังแซดนักข่าวเฝ้ารอเรื่องน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการกลับมาในแวดวงธุรกิจของเขาแต่ดวงตาอเล็กซานเดอร์จับจ้องไปที่กล้องไม่ได้มองผู้คนในห้องเหมือนว่าพยายามส่งผ่านหัวใจไปหาใครอีกคนผมไม่มาที่นี่เพื่อพูดถึงบริษัทของผม เขาเริ่มน้ำเสียงหนักแน่นแต่เจือด้วยอารมณ์ลึกๆไม่ใช่เรื่องการฟื้นตัวหรือแผนธุรกิจในอนาคตห้องเงียบกริบ รอฟังอย่างลุ้นระทึกผมมาที่นี่เพื่อพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตผมเขาว่าน้ำเสียงอ่อนโยนลงเธอชื่อเอมิลี่คาร์เตอร์เธอเคยเป็นพยาบาลของผมแต่ที่จริงแล้วเธอเป็นแสงสว่างในช่วง เวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิตผมตอนที่ผมอยู่ในโคม่าเสียงของเธอความเมตตาและความเข้มแข็งของเธอคือสิ่งที่ดึงผมกลับคืนมาเขาหยุดสูดหายใจลำคอเหมือนมีอะไรมาจุกผมไม่ได้ตื่นขึ้นมาเพราะการแพทย์อย่างเดียวแต่เพราะเธอ แล้วผมตระหนักว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกขอบคุณแต่มันคือความรัก เสียงฮือเบาๆดังขึ้น แต่เขาไม่สนใจเอมิลี่ ถ้าคุณกำลังดูอยู่ เขาพูดต่อน้ำเสียงสั่น สิ่งที่เราเคยมีมันไม่ใช่แค่สถานการณ์พาไปแต่มันเป็นความจริง ผมรักคุณ และผมไม่อยากมีชีวิตโดยไม่มีคุณอีกต่อไป ไกลออกไปในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เอมิลี่นั่งตัวแข็งมองทีวีด้วยน้ำตาที่พรั่งพรูคำพูดของเขาทำลายทุกความสงสัย และความกลัวที่เธอเคยมีเธอจำรอยยิ้มเขาได้จำดวงตาเขาที่เป็นประกายเมื่อมองเธอและสัมผัสอ่อนโยนยามเขาจับมือเธอนี่ไม่ใช่แค่ความกตัญญู แต่มันคือความรัก เธอแน่ใจ เธอกระชากเสื้อโค้ทรีบวิ่งออกจากห้องหัวใจเต้นแรงราวกับจะกระโจนออกมานอกอกเพราะบางครั้งความรักก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหนีมันไป ที่โรงพยาบาลเซนแคลร์อเล็กซานเดอร์นั่งอยู่ในห้องกายภาพบำบัดสมอง ยังประมวลเหตุการณ์แถลงข่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าความกังวลจู่โจมถ้าเธอไม่ได้ดูมันละถ้าเธอไม่เชื่อฉันละคิดวนอยู่ตลอดจนเหมือนจะหมดกำลังใจทันใดนั้นเองประตูห้องเปิดออกเขาหันไปมองและเห็นว่าเป็นเธอเอมิลี่ยืนอยู่ตรงกรอบประตูดวงตาเป็นประกายด้วยหยาดน้ำตาลมหายใจเธอสั่นไหวเมื่อได้เห็นเขาอีกครั้ง ชั่วขณะหนึ่งทั้งสองไม่ขยับเหมือนโลกหยุดหมุนและแล้วความมุ่งมั่นก็เอ่อล้นในตัวอเล็กซานเดอร์เขาพยายามยันตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้แม้ขาสั่นและปวดก็ตามแต่เขาไม่สนใจใช้ไม้ค้ำยันก้าวทีและก้าวจะนอมายืนห่างเอมิลี่เพียงไม่กี่นิ้วหัวใจเธอบีบแน่นเมื่อเห็นสภาพเขาแต่แววตาของเขาเองต่างหากที่ทำให้เธอแทบใจสลายมันเปิดเผยหมดเปลือกเปราะบางแต่เต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์เธอขยับตัวเข้าไปสวมกอดเขาแน่นซบหน้าลงตรงอกเขาสะอื้นจนตัวสั่นฉันขอโทษเธอเอ่ยปากเสียงสะอื้นปะปนฉันไม่ควรหนีไปแบบนั้น ฉันรักคุณอเล็กฉันรักคุณมานานแล้วอเล็กซานเดอร์กอดเธอกลับน้ำตาเขาไหลเงียบๆคุณกลับมาแล้วเขากระซิบแค่นั้นก็พอแล้ว ทั้งสองยืนกอดกันอยู่อย่างนั้นปล่อยให้โลกโดยรอบหายไปชั่วขณะในวินาทีนั้นความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจทั้งหมดก็ละลายหายเหลือเพียงเราหลายเดือนผ่านไปชีวิตเดินหน้าสู่เส้นทางใหม่เอมิลี่เปิดคลินิกสุขภาพชุมชนมุ่งมั่นดูแลผู้ป่วยที่ขาดโอกาสอเล็กซานเดอร์งอก็ก้าวออกจากโลกธุรกิจที่แข็งกร้าวหันมาทำงานการกุศลใช้ทรัพย์สนับสนุนโครงการเพื่อคนด้อยโอกาสแต่เหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาสร้างชีวิตร่วมกันชีวิตที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความรักและการเยียวยาบาดแผลอดีตวันเวลาของพวกเขาไม่ได้ผูกติดกับผนังโรงพยาบาลอีกต่อไปแต่เป็นความสุขที่แบ่งปันกันในแต่ละวันพวกเขาไม่ใช่แค่คู่รักแต่เป็นทั้งเพื่อนร่วมทางเป็นเนื้อคู่ ตามที่ชะตาลิขิตและยามเย็นเมื่อทั้งคู่ได้นั่งบนระเบียงบ้านชนบทหลังเล็กมองอาทิตย์อัสดงเอมิลีเอนศีรษะลงใบหลอกซานเดินพร้อมกระซิบคำที่เคยนำพวกเขากลับมาพบกันคุณก็ช่วยรักษาฉันไว้เหมือนกันดังนั้นเอมิลี่และอเล็กซานเดอร์จึงไม่เพียงฟื้นฟูร่างกายแต่ยังค้นพบความรักที่ฝ่าฟันทุกอุปสรรครักที่เกิดจากความเงียบงันหล่อหลอมด้วยการต่อสู้ในช่วงเวลายากลำบากและมั่นคงขึ้นหลังเจออุปสรรคทุกด้าน หานอเรื่องราวของพวกเขาบอกเราว่าบางครั้งคนที่ช่วยเราไว้ก็คือคนที่เราไม่คาดฝันมาก่อน และสุดท้าย แล้วความรักไม่ใช่เรื่องของการแสดงใหญ่โตหรือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบแต่มันคือการอยู่เคียงข้างกัน เมื่อถึงงอเวลาที่สำคัญที่สุด หากเรื่องนี้ได้สัมผัสใจคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SOUL Story Story เพื่อรับชมเรื่องราวของความรักความเข้มแข็ง และปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดฝันอีกมากมาย อย่าลืมเปิดแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่อาจเป็นแรงบันดาลใจ หรือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ขอบคุณที่รับชมแล้วพอ บอกกันใหม่ในเรื่องอบอุ่นหัวใจครั้งหน้าค่ะ